สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับเราชื่อวินเนอร์อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเรียนเนื้อหาที่อะไรที่มันยากๆเข้าใจยากนะครับ แต่วันนี้เราชื่อจะมาแนะนำเกี่ยวกับข้อสอบ GAT PAT YCT HSK นะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง อันไหนยากอันไหนง่ายกว่ากัน แล้วก็แต่ละอย่างจำเป็นที่จะต้องใช้สำหรับอะไรบ้างนะครับ เช่น ใช้เข้ามหาลัยใช้เพื่อชิงทุนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เราไปดูกันครับ เริ่มอย่างแรกที่ GAT PAT นะครับผม
แกต หรือชื่อเต็ม General Aptitude Test
ข้อสอบ GAT นะครับ ข้อสอบ GAT จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกเป็นภาษาไทยก็คือจะวัดการแก้ไขปัญหา การอ่าน การเขียน การวิเคราะห์ของเรานะครับว่าเป็นยังไง ส่วนส่วนที่ สอง นั้นก็คือจะเป็นภาษาอังกฤษครับผม ก็จะวัด skill การอ่าน การเขียน การวิเคราะห์ของเราเหมือนกัน แต่ว่าเป็นด้านภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อ ดูเช็คความพร้อมของเราในการเข้าเรียนในระดับชั้นมหาลัยนะครับ ว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ในส่วน GAT ภาษาไทยนะครับ จะเป็นข้อสอบปรนัยจำนวน ยี่สิบ ข้อ ห้า ตัวเลือก หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ ใช้เวลาในการสอบ เก้าสิบ นาทีนะครับ โดยจะเป็น choice ห้า ตัวเลือก แต่ว่าจะมี หนึ่งคำตอบที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับผม ส่วน GAT ภาษาอังกฤษนะครับ จะมีจำนวนทั้งหมด หกสิบ ข้อ ใช้เวลา เก้าสิบ นาที เก็บคะแนนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับ เป็นข้อสอบปรนัยเช่นกันครับผม
แพท หรือชื่อเต็ม Personal and Academic Aptitude Test
ส่วน PAT นะครับ เป็นข้อสอบวัดว่าเรามีแววเกี่ยว กับอาชีพนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ สมมติว่าถ้าเราอยากเป็นครู เราก็ต้องสอบ PAT ห้านะครับ เพื่อวัดแววครูว่าเรามีความเหมาะสมทัศนคติที่ดีเกี่ยวกับอาชีพครูหรือเปล่านะครับ แล้วก็ภาษาจีน ภาษาจีนนี่จะอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของ PAT เจ็ดนะครับ PAT เจ็ดจะเป็น PAT ทางด้านภาษานะครับ แต่ภาษาจีนของเราจะอยู่ใน PAT เจ็ดจุดสี่ นะครับ ซึ่งจะเจาะจงโดย ในภาษาจีนโดยตรงว่าเรามีความถนัดมากน้อยเพียงไหน มีแววในภาษาจีนไหม จะทำอาชีพเกี่ยวกับภาษาจีนได้ดีแค่ไหนนะครับผม ส่วน PAT นะครับ จะมีทั้งหมด เจ็ด PAT นะครับ โดย PAT ที่หนึ่งนะครับ ก็คือ PAT คณิตศาสตร์ PAT ที่สองคือ PAT วิทยาศาสตร์นะครับ PAT ที่สามก็คือ PAT วิศวกรรมศาสตร์ PAT ที่สี่คือ PAT สถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ PAT ที่ห้าวิชาชีพครู PAT ที่หกศิลปกรรมศาสตร์นะครับ PAT ที่เจ็ดความถนัดด้านภาษาต่างประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะกันที่ PAT ที่เจ็ดนะครับผม โดยใน PAT ที่เจ็ดนะครับ ก็จะมี PAT ย่อยๆอยู่ในนั้นด้วยกัน อีกถึง เจ็ด ภาษานะครับ ก็คือ PAT เจ็ดจุดหนึ่ง ภาษาฝรั่งเศสนะครับ PAT เจ็ดจุดสอง ภาษาเยอรมัน PAT เจ็ดจุดสาม ภาษาญี่ปุ่น เจ็ดจุดสี่ ก็คือภาษาจีน PAT เจ็ดจุดห้า ภาษาอาหรับ PAT เจ็ดจุดหก ภาษาบาลี แล้วก็ PAT เจ็ดจุดเจ็ด เป็นภาษาเกาหลีนะครับผม ซึ่งใน PAT เจ็ดนี้นะครับ เราสามารถเลือกสอบเฉพาะภาษาที่เราถนัดได้นะครับ โดยจะใช้เวลาในการสอบทุกทุกภาษานะครับ จะใช้เวลาเท่ากันก็คือ สาม ชั่วโมงนะครับจำนวน หนึ่งร้อย ข้อ จะมี สี่ ตัวเลือกนะครับ เก็บ สามร้อย คะแนนครับผม ซึ่งถ้าหากเราถนัดในภาษาไหนเราก็เลือกใช้ภาษานั้นได้นะครับ ในการสอบเข้ามหาลัยนะครับ เราควร พิจารณานิดนึงว่าสาขานั้นจะมีคนใช้ภาษาไหน ในการเข้ามากกว่า แล้วเราถ้าเรา มีสถิติปีก่อนๆจะทำให้เราสามารถรู้ได้ครับว่าสมมติว่า เราใช้ภาษาจีนในการแข่งในสาขานี้ เราจะมีโอกาสในการติดมากกว่าในการใช้ภาษาเยอรมันอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยศึกษาสถิติจากปีเก่าๆได้นะครับผม
Y C T หรือชื่อเต็ม Youth Chinese Test
ข้อสอบ Y C T นะครับ ข้อสอบ Y C T เป็นข้อสอบวัดระดับภาษาจีนกลางนะครับ ที่รัฐบาลจีนนะครับเป็นคนจัดตั้งข้อสอบกลางขึ้นมานะครับ โดยใช้วัดระดับของเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีลงมานะครับ ก็คือใช้กับเด็กนานาชาติต่างๆนะครับ โดยจะมีทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ แต่ละระดับจะมีความยากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ขึ้นไปนะครับ แต่ละระดับจะ มีข้อสอบแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือ ด้านของการฟังและก็ด้านของการอ่านนะครับ ส่วนระดับที่สี่จะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือจะมีข้อสอบในด้านการเขียนเพิ่มขึ้นมาครับ โดยคลังคำศัพท์ที่ควรจะมีเข้าไปสอบในแต่ละระดับนะครับ ก็คือระดับที่หนึ่งควรจะมีคำศัพท์ประมาณ แปดสิบ คำอยู่ในหัวนะครับ ระดับที่สองควรจะมีคลังคำศัพท์อยู่ในหัว หนึ่งร้อยห้าสิบ คำนะครับ ระดับที่สามควรจะมีคลังคำศัพท์อยู่ในหัวประมาณ สามร้อย คำนะครับ และระดับที่สี่ ซึ่งจะมี ด้านการเขียนเพิ่มเข้ามานะครับ ควรจะมีคำศัพท์ในหัวถึง หกร้อย คำอย่างน้อยนะครับผม ถึงจะสอบออกมาได้คะแนนที่ดีนะครับผม ประโยชน์ของข้อสอบ Y C T นี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ เพื่อให้ผู้ที่ไปสอบเนี่ยสามารถ วัดระดับของตัวเองได้นะครับ ว่ามีความพัฒนา มีความก้าวหน้าขนาดไหนในการเรียนภาษาจีนนะครับ สอง ก็คือ สามารถให้แหล่งสถาบันต่างๆนะครับ ใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงได้ว่าสถาบันของตนเองเนี่ยมี การสอนที่ดีแค่ไหน วัดระดับให้เด็กสอนสอบได้ถึงขั้นไหนขั้นไหนนะครับ เพื่อเป็นความน่าเชื่อถือของตนเองนะครับ แล้วก็สามเป็นแนวทางที่ดีนะครับในการ พัฒนาของโรงเรียนนะครับ ว่าโครงสร้างควรปรับตรงไหนเด็กอ่อนในด้านการอ่าน การเขียนหรือว่าการฟังนะครับผม เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุงต่อไปในอนาคตของโรงเรียนครับผม
H S K หรือชื่อเต็ม 汉语水平考试。
เอช เอส เค นะครับ เป็นข้อสอบเอ่อที่มีความยากเพิ่มขึ้นมาจาก YCT นะครับ โดยจะแบ่งย่อยออกเป็น หก ระดับนะครับ ซึ่ง หก ระดับเนี่ยครับ ก็จะมีความยากเพิ่มขึ้นไป แต่ในแนวข้อสอบนะครับ ก็จะมีในเนื้อหาค่อนข้างคล้ายกับ YCT นะครับ ก็คือจะมี part ด้านการอ่าน แล้วก็ด้านการฟังนะครับผม แล้วก็ตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไปจะมีการเขียนเพิ่มเข้ามานะครับ โดยระดับที่หนึ่งนะครับ ควรมีคำศัพท์ในหัวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำนะครับ ระดับที่สองควรมีประมาณ สามร้อย คำ ระดับที่สามควรมีประมาณ หกร้อย คำ ระดับที่สี่ควรมีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คำ ระดับที่ห้าควรมีประมาณ สองพันห้าร้อย คำ ระดับที่หกควรมีประมาณ ห้าพัน คำนะครับ เพื่อจะสามารถสอบผ่านได้อย่างสบายใจนะครับ ถ้าเรามีคลังคำศัพท์ในหัวมาก เราก็จะทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็เออจะผ่านไปได้ง่ายนั่นเองนะครับผม แล้วเอ่อ เอช เอส เค นะครับ ข้อสอบเนี่ยครับ จะมีอายุอยู่ได้เพียง สอง ปีนะครับ สมมติว่าเราสอบผ่านปีนี้ เรานับได้ไปอีก สอง ปี หนึ่ง สอง นะครับ ถ้าหลังจากนั้นปุ๊บ เราจะไม่สามารถใช้ข้อสอบนี้ในการเป็นหลักฐานได้ สมมติว่าเราจะชิงทุนหรือว่าใช้ในการเข้ามหาลัยอะไรอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าจะไปเรียนต่อที่ประเทศจีนต้องใช้ เอช เอส เค ระดับ ห้า นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราเพิ่งสอบไปปีที่แล้ว เราก็จะสามารถใช้อันเก่าของเมื่อปีที่แล้ว เพื่อยื่นชิงทุนไปเรียนต่อได้นะครับสำหรับ เอช เอส เค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โดยแนวข้อสอบอะไรนะครับ ก็คือจะเป็นคำศัพท์ล้วนๆเป็นไวยากรณ์อะไรซะส่วนใหญ่นะครับเออซึ่งนักเรียนนะครับสามารถหาโหลดได้ในอินเทอร์เน็ตอะไรทั่วไปนะครับ เช่นเดียวกันกับ YCT นะครับ ก็จะมีให้โหลดได้ในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันครับผม หากใครที่สนใจจะสอบไม่ว่าจะเป็น GAT PAT YCT หรือ เอช เอส เค นะครับผม ข้อสอบที่เราช่วยได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยทุกอย่างจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าจะมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับระดับที่เราจะสอบนะครับ ว่าเราจะสอบแบบง่ายแบบยากแค่ไหนนะครับ สมมติว่าแบบหนึ่งก็ถูกแบบสองก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะครับผม แล้วก็มีเวลาการจัดสอบมีรอบต่างๆในปีเนี่ยครับ เราไม่สามารถจะไปสอบได้ทุกวันนะครับ เราต้องติดตามข่าวสารว่าเขาจะมีรอบในวันไหนบ้าง ช่วงไหนต้องสมัครช่วงไหนชำระเงินภายในระยะเวลาที่เขากำหนดนะครับ แล้วเราถึงไปสอบในสนามจริงได้นะครับผม